สวัสดีค่ะ อันนี้สละอินโดครั้งแรก จะจะกินเป็นเทื่อแรกของของหนิงนะคะเนี่ย เพราะว่ายังไม่เคยกินเลย แล้วก็ทีนี้ดูในเพื่อนเอ่อที่เราเป็นเพื่อนกันกับเขาในเฟซน่ะเขา เขาโพสต์ขายนะคะ สละอินโดสายน้ำผึ้ง อันนี้เขาปลูก สวนเพิ่นปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะสวนอยู่ที่หาดใหญ่ หนิงสั่งมาสองกิโล ทีนี้เราจะมา ลองรสชาติ คุณพี่ขอสละเอ่ออันนั้นหน่อย สละอะไรนะสุมาลีเหรอ
สุมาลี
สุมาลีนี่หนิงแกะแล้วนะคะหนิงก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งหน่วยว่าว่าเขาสิเป็นยังไงเนี่ย อันนี้สละสุมาลีเนาะ อันนี้พันธุ์สุมาลี มันจะมีรสชาติหอม อืม สุมาลีนี่เขาจะมีรสชาติหอมแล้วก็ หวานแล้วก็อมเปรี้ยว แต่สละอินโดนี่หนิงยังไม่เคยกินนะคะ นี่คือครั้งแรกเดี๋ยวเราจะแกะดูว่า มันจะมีรสชาติเป็นยังไงเนาะ อืม พี่น้องไม่ได้เอามีดมาทุกคนอ่ะ อยู่ตรงนี้มีอีกไหมล่ะ อันนี้สุมาลีเดี๋ยวจะให้ดู เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะสุมาลีเนาะสละสุมาลีเนื้อเขาไม่แยกออกกันเลยนะคะเนี่ย หนิงเอามีดมีดมีดควานก็ไม่ได้ ทีเนี้ย เรามาดู สละอินโดเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะแกะ จะสิเป็นยังไงพี่น้องแต่เห็นมันหน่วยไงมันเป็นตะกินไหมคะ เนี่ยเนาะ แต่เนื้อเยอะนะคะ เนื้อเยอะเลยแหละ เห็นกันไหมเนี่ย <laughs> เนื้อเยอะดีค่ะ สวยเลยแหละ อืม ไหนดูสิ นี่นะคะเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นกันไหมเนี่ย ทีนี้เราจะมา ดูว่า อพอเสียงมีดลงนี่คือมันกรอบนะคะเพื่อนๆเนื้อเขากรอบนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราต้องมาดูรสชาติว่ารสชาติเขาเป็นยังไง อ๋อ เราเฉือนตรงตรงกลางว่าจะเฉือนให้มันดูมีเนื้อนี่นะคะ ไหนดูรสชาติสิ ตัวเนื้อหลายนะคะเนื้อหลาย เนื้อเยอะเลยล่ะค่ะ เนื้อเยอะ อืม มันไม่มีรสเปรี้ยวเพื่อนๆ ไม่มีรสเปรี้ยวเหมือนเอ่อ สลัดสุมาลีนะคะ อืมจะเอาไปใส่หน้า อืม งั้นนี่ดูเนี่ย
สุมาลีเขานิยมไปเฮ็ดลอยแก้ว
ทีแรกว่าหนิงว่าจะสั่งตัวนี้มาทำลอยแก้ว แต่มันไม่มีกลิ่นหอมค่ะสละอินโดไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่เนื้อเยอะ หวานแต่ไม่เปรี้ยวเปรี้ยวก็ไม่ไม่เยอะ อืม รสสัมผัสต่างกันอยู่ด้วยค่ะ อืม เมล็ดเขาเนี่ยจะเพาะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองเพาะกันนะคะ อืมหนิงก็ไม่ได้ถามคนขายนะคะว่าเออ แต่มีแม่อีกคนหนึ่งบอกว่าถ้ามันมาแล้วให้แม่ชิมหน่อยว่า คือถ้ามันออกฝาดมันจะไม่อร่อยเขาบอกสลัดใต้อะค่ะ กล่องกับบะซูมเนาะ ไหมคะ อันนี้คือมันมันมันเราเอาเมล็ดออกได้เลย เนี่ย อันนี้สลัดสุมาลี ลักษณะผลก็ต่างกันนะคะแต่ว่าตอนที่มันอยู่ในเปลือกน่ะหนิงหนิงแกะมันออกหมดแล้ว แต่สละสุมาลีหนิงว่า ส่วนตัวหนิงนะ สละสุมาลีน่าจะทำลอยแก้วได้อร่อยกว่า เพราะเขามีความหอม หอมแล้วก็กลิ่นมันจะหวานอมเปรี้ยว อันนี้ อันนี้ ได้เนื้อค่ะ ได้เนื้อค่ะ อืม ถือว่าคุ้มอยู่นะ มันก็ไม่หวานมากเพื่อนๆ แต่ว่าหนิงคงจะกินสดนะ หรือไม่แน่อาจอาจจะเอามาทำลอยแก้วดูก็ได้ว่ามันมันมันจะอร่อยไหม แต่ว่า โดยส่วนตัวคิดว่ารสชาติมันมันไม่นั่นนะคะ รสชาติแบบประมาณแบบว่ากินสดก็อร่อย แล้วเนื้อมันจะไม่เละไงคะ เนื้อไม่เละ แต่นี้หนิงจะลองไว้อีกสักวันสองวันก่อนว่ากลิ่นเขาจะหอมขึ้นไหม แต่ดูแล้วมันไม่หอม ไม่มีกลิ่นหอมเลยนะคะ สละอินโดเนี่ย อันนี้อินโดพันสายน้ำผึ้งนะคะ สละอินโดพันสายน้ำผึ้ง อืม แต่เนื้อกรอบ รสไม่หวานมาก เจ้านี้เนื้อไม่ฝาดนะคะ ไม่ฝาด ก็ไม่รู้ว่าถ้าสุกงอมกว่านี้อีกมันจะเป็นยังไง อันนี้ตอนที่หนิง สั่งซื้อน่ะ เขาบอกว่าเขาจะเก็บ คือเขาเก็บวันต่อวันนะคะ คือหมายถึงว่าวันนี้เราสั่งเขาพรุ่งนี้คือเขาเก็บแล้วเขาส่งให้เราเลยนะคะ เนี่ย นะคะ แต่ลูกโตนะคะ ลูกโต โตมาก อุเพราะว่าอุ้งมือนี่มือนี่นี่ก็บ่ได้น้อยเนาะค่ะ อยู่ในอุ้ง อันนี้เป็นลูกยาว เมื่อกี้เราชิมลูกยาวหรือยังพี่ ยังไม่ได้ชิมใช่ไหม มันเป็นอาจจะอยู่แซงเดียวกัน อันนี้ลูกยาว แต่ว่ามันก็มันก็จะเป็นลูกเดี่ยวค่ะ ถ้ามันเป็นกลมอย่างนี้มันก็จะสี่ประมาณสี่
อืม
เขาเรียกสีอะไรนะ อ๋อ พอลูกยาวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เอออันเดียวเลยไม่เป็นตาอร่อยแน่
แต่ แต่อันนี้น่ะ อันนี้น่ะ ไม่อร่อย ถ้าอันเล็กๆไม่อร่อยนะคะ ฝาด
แสดงว่ามันไม่โตเต็มที่
อืม ฝาดกินบ่ได้เลยพี่น้อง อันน้อยๆที่ติดมาน้ำพุเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นภูเดี่ยวเนี่ย ก็คือ
แบบผู้หญิงแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม แต่มันบ่หอมพี่น้อง ผิดหวังอยู่อย่างเดียวค่ะว่ามันบ่หอม
เสียดายเนาะเนื้อเนื้ออะไรล่ะ
ถ้าเนื้อหลายๆแล้วมันหอมมันหอมแบบกินสละนี่มันสิสุดยอดมากเลย
อืมไม่ใช่ว่ะ
อืม
อืมไม่อร่อย
อืม
มันจะไม่กินเล็กนะกินเล็ก
คือมันฝาดนะ
อืม
ถ้าลูกยาวฝาดนะคะ นี่ย่างๆแบบเนี่ยฝาด พี่น้อง สงสัยอ่า อาจจะผสมมาให้อยู่นะคะนี่ มีผสม
อาจจะมาให้ลองชิมมั้ง
ไม่ เนี่ยเห็นไหม ลูกมันต่างกันอยู่
อืม
อืม ไม่ลองไม่รู้เนาะ เพราะว่าบ่เคยกิน อืมเห็นอยู่ในรูปเขาโพสต์มา มันขึ้นหน่วยใหญ่เป็นตะกินแล้วค่ะถึงว่า
อืมเป็นมันย่างเหมือนกัน
ก็เลยแบบสั่งมากินดูกิโลละหนึ่งร้อยนะคะเนี่ย สละอินโด สละอินโดพันสายน้ำผึ้ง แต่ถ้าให้หนิงชอบหนิงชอบสุมาลีมากกว่า นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบที่แบบว่ามันมีเนื้อสัมผัสมีมีเนื้อเยอะ แล้วมันกรอบ ไม่หวานมากตัวนี้เลยนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ